ต้องการแก๊สออกซิเจนสิ่งมีชีวิตต้องการแก๊สออกซิเจนนะคะ คำถามข้อต่อไปอากาศสำคัญกับเราอย่างไรสำคัญไหมคะอากาศ
สำคัญ
สำคัญยังไงคะ
ถ้าเราไม่มีอากาศเราก็หายใจไม่ได้
เก่งมากถ้าเราไม่มีอากาศเราก็หายใจไม่ได้ มีอะไรอีกไหมคะ มีอะไรอีกไหมเอ่ย อากาศสำคัญกับเราอย่างไรเราหายใจเพื่อการดำรงชีวิตนั่นเองถ้าไม่มีอากาศเป็นไงคะ
หายใจไม่ได้
หายใจไม่ได้ก็อะไรคะ
ตาย
ตายใช่ไหมคะดังนั้นสำคัญมากเลยอากาศสำคัญกับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ
เสียชีวิต
อากาศอยู่ที่ไหนล่ะคะ
รอบตัว
รอบตัวเราอยู่ในห้องน้ำได้ไหมคะ
ได้
ในห้องนอนได้ไหมคะ
ได้
หรือว่าจะอยู่ในเฉพาะห้องนอนอย่างเดียวได้ไหมคะ
ไม่
ไม่ได้ใช่ไหมคะอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ทุกที่
อยู่ทุกที่เก่งมากค่ะ อากาศมีอยู่รอบตัวเรานั่นเอง
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเหรอคะไม่มีอะไรอากาศไม่มีอะไรเราจับโต๊ะได้ไหมคะ
ได้
ทำไมจับได้โต๊ะมีลักษณะยังไงคะ แข็งไหมคะแข็ง
แข็ง
นักวิทยาศาสตร์บอกว่าสสารในโลกใบนี้จะมีอยู่3สถานะได้แก่อะไรเอ่ย ของ
แข็
แข็งของเหลวแล้วก็
ง เหล ว
อากาศมีสถานะเป็นอะไรนะ แก๊สนั่นเอง สสารมีอยู่3สถานะได้แก่ของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สเก่งมากของแข็งจับได้มีรูปร่างแน่นอนของเหลวมีรูปร่างแน่นอนตามภาชนะที่บรรจุแก๊สก็เหมือนกันตามภาชนะที่บรรจุโอเคคำถามข้อต่อไปค่ะ เรามองเห็นอากาศที่อยู่รอบตัวเราหรือไม่คะ
ไม่
มองเห็นไหมคะ
ไม่
ทำไมถึงมองไม่เห็นล่ะคะ เพราะมันมีสถานะเป็นอะไรคะ เป็นแก๊สซึ่งแก๊สเขาจะมีโมเลกุลที่เล็กมากเล็กมากๆจนไม่สามารถมองเห็นได้นั่นเองอันที่สองอะไรคะยางรัดผม
ยางรัดผม
3
กระติกน้ำแข็ง
น้ำแข็ง 4
น้ำแข็ง
5
ผ้าหรือกระดาษเยื่อ
กระดาษอะไรนะคะ
เยื่อ
ไม่ใช่ยืดนะคะยอเอือเยื่อไม่เอกเยื่อกระดาษเยื่อก็คือกระดาษทิชชู่นั่นเองนะคะโอเคกระดาษทิชชู่หรือผ้าแห้งนั่นเอง กระติกน้ำแข็งมียังคะ มีแล้วข้างหน้าเราจะใช้ด้วยกันนะคะแล้วก็มีอะไรคะน้ำแข็งก็มีแล้วครูเลิฟเตรียมไว้ให้แล้วไปดูว่าทำอย่างไรขั้นตอนที่1อ่านข้อ1สิคะเขาให้ทำยังไงคะ
ผ่านภายในถุงพลาสติกที่แห้งสังเกตและบันทึกผลจากนั้นปิด พลาสติก ถุงพลาสติกให้อากาศเข้าไปจนเต็มถุงแล้วรีบมัดปากถุงให้แน่นนำไปแช่ในกระติก ที่บรรจุน้ำแข็งไว้ วางทิ้งไว้10 นาที
ข้อ2ค่ะว่าทำอะไรคะ
นำถุงพลาสติกออกจากกระติกน้ำแข็งเช็ดมือและด้านนอกของถุงพลาสติกให้แห้งเปิดปากถุงพลาสติกและสัมผัสภายในถุงพลาสติกอีกครั้งหนึ่งสังเกตและบันทึกผล
ข้อ3
รวมกัน
อภิปราย
อธิบายและบันทึกว่าสิ่งที่พบในถุงพลาสติกนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร
4
อธิบายความรู้เรื่องส่วนประกอบของอากาศและร่วมกันอธิบาย เกี่ยวกับส่วนประกอบของอากาศบันทึกผล
ข้อ5
นำข้อมูลที่รวบรวมได้เกี่ยวกับส่วนประกอบของอากาศมาจัดทำและนำเสนอให้
รัดเป็นไหมเอ่ย นะมาหยิบได้เลยค่ะเป่าไมค์ค่ะ
อะไร
สวยไหมคะลูกโป่งสวยไหมคะได้ยังคะได้ยังเอ่ย
นอกผมไปของมันฝั่ง
นี่ โอเค เรียบร้อยยังเอ่ยใบงานใครหล่นคะ
ไม่งาน
ของใครคะหยิบให้ขึ้นมาให้เพื่อนด้วยด้านหลังโฟกัสของใครเนี่ย
ของมาอัตเตอร์ โอ้
หาอะไรทับไว้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงใดขึ้นกับลูกโป่งคะ
ใหญ่ใหญ่
ลูกโป่งใหญ่ขึ้นก่อนหน้านั้นมันมีลักษณะยังไงคะเล็ก ลูกโป่งใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะขยายใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือลูกโป่งมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเอง แล้วทำไมมันถึงใหญ่ขึ้นได้ล่ะคะ นักเรียนคิดว่าทำไมลูกโป่งมีขนาดใหญ่ขึ้นคะ เพราะว่ามีอะไรคะ
ล
มีลมเป็นยังไงคะลม
ม
แก๊สเข้าไปข้างในใช่ไหมคะแก๊สเข้าไปข้างในนั่นเอง ดูใช่ไหมคะมีอากาศเข้าไปหรือลมเข้าไปดันลูกโป่งให้มันขยายใหญ่ขึ้นนั่นเองใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวเชิญนั่งค่ะเข้าไปข้างใน
น่าจะใช่ แต่มันไม่มีเลยแต่ฉันทำ
สองคนนี้ลองทำค่ะเอากระดาษ เอาอากาศเข้าไปข้างในถุงพลาสติกค่ะแล้วก็มัดปาก
แช่ถุงพลาสติกใน อ้าว แช่แล้ว
เอาทำไงจะเอาอากาศเข้าไปได้คะ
น้องพายใช่ว่ามันไม่พอนะ
ได้ไหมเอ่ย นี่ ค่อยๆทำแบบนี้ใช่ไหมไม่ต้องเป่าก็ได้ค่ะดูนะคะ ก็ทำมา เนี่ยหมุนหมุนหมุนค่ะแล้วก็มัดค่ะ ได้ยังคะแล้วให้ทำยังไงคะอ่านก่อนค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะ
พลาสติก ไปแช่ในกระติกน้ำแข็งวางไว้ 5 นาที
เอาไปแช่ในกระติกน้ำแข็งค่ะ มัดให้แน่นค่ะมัดให้แน่น
เดี๋ยว
โอเค เอาไปใส่ในกระติกค่ะ ผู้ชายค่ะไปดูที่ข้อ4พร้อมกันข้อ4ครูเริ่มให้ทำอะไรคะ
นักเรียนอ่านสถานการณ์เรื่องสาหร่ายทอดกรอบ
ระหว่างที่เราไปแช่ประมาณ 5-10 นาทีครูเริ่มจะให้อ่านเรื่องสาหร่ายทอดกรอบค่ะเปิดไปค่ะครูเริ่มมีด้วย สถานการณ์สาหร่ายทอดกรอบค่ะเห็นหรือยังเอ่ย จะให้อ่านพร้อมกัน
โอ้จะได้นั่งข้างครูค่ะ
สาหร่ายทอดกรอบ
คำถามในสถานการณ์
เจอหรือยังคะ เจอหรือยังคะอ่านพร้อมกันค่ะ1 2 3 สิ่งที่ต้องทำ กับผลการสังเกต สัมผัสหรือยังคะช่วยกันดูค่ะช่วยกันดู ช่วยกันดูตอบคำถามด้วยกัน สัมผัสหรือยังคะสัมผัสทุกคนค่ะอาเตอร์โฟกัสเฟซบุ๊กสัมผัสด้วยค่ะเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กมาจับกับเพื่อนด้วยโอเคเสร็จแล้วนักเรียนเขียนลงไปค่ะผลการสังเกตก่อนแช่ถุงพลาสติกในกระติกน้ำแข็ง ก่อนแช่ถุงพลาสติกในกระติกน้ำแข็งค่ะ เรียบร้อยยังคะสัมผัสหรือยังสังเกตหรือยังคะ เราบันทึกผลลงไปค่ะผลการสังเกตมันเป็นยังไงคะ
ไม่มีอะไร
เขียนลงไปเลยค่ะเขียนลงไปใครเขียนคำไหนไม่ได้ถามครูค่ะเดี๋ยวครูเขียนให้หน้ากระดาษ มีอะไรไหมคะก่อนแช่ในกระติกน้ำแข็ง บันทึกผลลงไปค่ะในตาราง
ผู้ค้าอะไรเขียน
ออะอะ ออะฉลาด
ม.3เธอก็เคยเรียนตั้งแต่อยู่ป.2ไม่ใช่หรอ
เก่งภาษาไทยกว่าเพื่อนนั่น รออะไรค่ะ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ของหนูเหรอ เอาสาหร่ายทอดกรอบก็ได้ผู้ชายตรงไหนเอ่ย ดูค่ะสถานการณ์จากสาหร่ายทอดกรอบสถานการณ์ข้างล่างคือคำถามในสถานการณ์คืออะไรคะ
ไหม ส่วนประกอบ อะไรบ้าง
คำถามในสถานการณ์สาหร่ายทอดกรอบ ถูกไหมคะเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันไหมคะตอบเหมือนกันไหมคะ สถานการณ์ในสาหร่ายทอดกรอบค่ะเปิดหน้านี้ค่ะทุกคนค่ะหน้านี้ค่ะ เพื่อนมา present ให้ฟังว่าคำถามในสถานการณ์คืออากาศมีอะไรเป็นส่วนประกอบใครตอบแบบนี้คะ ใครบ้างตอบไหมคะถูกต้องค่ะอากาศมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ต่อไป สิ่งที่ อะไรคะมนแคน สิ่งที่ต้องสำรวจคืออะไรคะมนแคน
ส่วนประกอบของอากาศ
ส่วนประกอบของอากาศอันแรกก็คือว่ามีอะไรบ้างสิ่งที่เราต้องสำรวจก็คือว่ามีส่วนอะไรส่วนประกอบอะไรบ้าง โอเค ผู้หญิงเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรคะเปิดไปค่ะ บันทึกผลการทดลองอยู่หน้าไหนคะกระติกน้ำแข็งนะคะ เปิดไปสิคะหน้าไหนเอ่ยผู้ชายก็เปิดค่ะ ในหน้ากระติกน้ำแข็งคุณลบให้บันทึกอยู่ไหนคะ ก่อนแช่ถุงพลาสติกในกระติกน้ำแข็งเป็นยังไงคะ ผลการสังเกต
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ ไม่พบสิ่งใดในถุงพลาสติกต่อไปหลังจากเอาไปแช่ไว้10 นาที
เปียกและ
เปียกและมีไอน้ำใช่ไหมคะ ทุกคนได้เหมือนกันไหมคะ ได้เหมือนกันเก่งมาก ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ มีเสียงดังเลยนะคะ เชิญเข้าไปข้างในค่ะ
ขอบคุณค่ะ